ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่เดิมนะครับผม สายฟรีนะครับผม วันนี้ก็มีเว็บมาแนะนำนะครับ เว็บ เอ่อ ฟิกนะครับผม เว็บนี้ ซึ่งเป็นเว็บที่นิยมกันในตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันก็เพิ่งรู้จักกันนะฮะ ก็เว็บนี้นะครับผมเป็นเว็บที่สายฟรีต้องสมัครทิ้งไว้แล้วกันนะครับ อ่านะครับผมจะมาให้ดูขั้นตอนของเว็บนี้นะครับผม เว็บนี้นะครับเริ่มต้นมามันจะมีแจกที่หนึ่งร้อยนะครับ GHs นะครับผม แต่อันนี้ผมคือผมเพิ่มทุกอย่างมันจะกระจายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ หมดเลยนะครับ ทำให้เราสามารถขุดได้ทุกอย่างในเว็บนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังกำลังปั้นนะครับ ปั้นกำลังขุดนะครับ ตรงนี้ให้มันเพิ่มขึ้น เพื่อที่เราจะเอากำลังขุดตรงนี้นะครับ ไปใส่ ไปใส่ที่อื่นฮะ ไม่งั้นเราก็ อันนี้คือเพิ่มกำลังขุดนะฮะ อันนี้คือ Bitcoin Dogecoin Litecoin นะครับ แล้วก็ ยู เอส นะครับ ก็เดี๋ยวลองลดลงมาสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ สักเก้าสิบ เรามาเซตอันนี้เป็นสิบนะฮะ ครับ ก็ได้เหมือนกันนะฮะ กด confirm ไปนะครับผม มันก็จะขุดอย่างนี้นะฮะ เราก็สามารถทำให้มันขุดได้นะครับ หรือใครจะลงทุนก็ได้นะฮะ เว็บนี้ลงทุนได้นะครับ สายฟรีนะครับ อย่าลืมสมัครแล้วกันนะครับผม เปิดทิ้งไว้ก็ได้นะครับ เว็บนี้ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนการจ่ายนะครับ ผมแนะนำให้ขุดเหรียญนี้นะครับ เพราะว่าการจ่ายของเว็บนี้นะครับ อยู่ที่ บิตคอยน์ อยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่ากว่าจะขุดได้นะฮะ อันนี้อยู่ที่ หนึ่งดอลลาร์นะครับผม อันนี้ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้ก็ หนึ่งพัน ดอลนะครับผม ก็ลอง ลองไปปรับแต่งกันดูนะฮะ ใครที่สนใจ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะ ให้ไปสมัครเอานะครับผม ตอนนี้ขอปั้น เอ่อ กำลังขุดก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ